สวัสดีครับ จากร้านกงจักร การเกษตร เลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้าจากจังหวัด บุรีรัมย์นะครับอำเภอพุทไธสงนะครับ ได้โทรมาสั่งเครื่อง คูโบต้า ZT 155 พัดนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำการเติม น้ำมันเครื่องนะครับ ให้ลูกค้านะครับ น้ำมันเครื่องจะเป็นของคูโบต้า3 ลิตรนะครับ ครับ ชมเครื่องก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศ ให้นะครับจะให้เหลือให้ลูกค้าไปเติมเองนะครับ อยู่ที่บ้าน เพราะว่าถ้าเติมเข้าไปแล้วขนส่ง ไปรษณีย์เขาอาจจะพลิกเครื่องนะครับกลัวน้ำมัน เครื่องมันจะไหลออกจากกรองอากาศนะครับ ครับตอนนี้ทำการเติมน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ เครื่องแม็กเครื่องคูโบต้านะครับขายดีมากนะครับ155พัดนะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวรุ่นนี้สามารถเติม B20 ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องเติม ดีเซล B7 นะครับ ตอนนี้เติมน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเติม ผงกันสนิมนะครับ ใส่ หม้อน้ำให้นะครับ ครับเติมผงกันสนิมใส่หม้อน้ำให้แล้วนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้ระบายความร้อนดีนะครับ ซื้อ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ มาเติมใส่หม้อน้ำก็ได้นะครับ จะระบายความร้อนดีกว่าน้ำนะครับ น้ำยาหล่อเย็นก็มีขายทั่วไปนะครับ ของรถยนต์อะไรแบบนี้นะครับ เติมได้นะครับ ครับเติมน้ำให้เต็มนะครับ ครับต่อไปจะเติมน้ำมันนะครับ
น้ำมัน น้ำมันบ่พอเด้พี่
นะครับมาเติมน้ำมันดีเซล B7 นะครับ อันนี้เติมไปแล้วนะครับครึ่งหนึ่งแล้วเติมให้อีกนะครับ ครับจะทำการลองเครื่องนะครับบ้านคือ อาผามาเช็ดในเพิ่นน้ำ
เดี๋ยวยังบ่มีไฟเช็ดเดี๋ยว
ครับจะทำการลองเครื่องนะครับ ครับเอาเครื่องลงก่อนนะครับ ต่อไปจะทำการลองเครื่องนะครับ มาฟังเสียงกันนะครับ ครับ เปิดสวิตช์ไฟครับ นี่นะครับ เปิดไฟนะครับไฟสูงไฟต่ำนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ ครับ รอบเครื่องเร่งทันใจนะครับ เป็นรอบเดินเบานะครับ ฟังรอบเดินเบานะครับ เสียงนิ่มมากเลยนะครับ ครับ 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 ต่อไปจะเตรียมการจัดส่งนะครับ จะแพ็คใส่กล่องนะครับ ส่งลูกค้า จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอพุทธไธสงนะครับ ถ้าท่านใด <coughs> สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรนะครับเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 094-469-9224 นะครับ แล้วก็เบอร์โทร 081-120-6955 นะครับ ขอบคุณครับ